คลิปนี้เป็นคลิปที่บรรยายเกี่ยวกับความรู้ใหม่ สำหรับคนที่เป็นมะเร็งในทุกระยะ และก็สำหรับคนที่ยังไม่เป็นมะเร็ง อันนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น2 part นะ EP 1 กับ EP 2 EP 1 นี้จะพูดเกี่ยวกับ การป้องกันสำหรับคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งนะครับ เป็นเรื่องอะไรที่วงการแพทย์ของประเทศไทยก็ยังไม่ได้มี การมานำเสนอนะครับ ต่อไปก็เป็นรายละเอียดนะครับ แนวทางในการป้องกันและต่อต้านโรคมะเร็งในยุคใหม่ เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับ ต้นเหตุที่แท้จริงของการเกิดมะเร็ง ไม่ใช่แค่การจัดการกับก้อนเนื้อมะเร็ง หรือเซลล์ที่กลายพันธุ์เท่านั้น ความรู้ใหม่จากงานวิจัย งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้ชี้ให้เห็นว่าการทำงานบกพร่องของไมโตคอนเดรีย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Mitochondrial dysfunction คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงและกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ไมโตคอนเดรียคืออะไร ไมโตคอนเดรียเปรียบเสมือนโรงงานผลิตพลังงานของเซลล์ ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการ ผลิตพลังงาน ATP อันนี้เป็นชื่อย่อ ชื่อเต็มก็คืออะดีโนทีน ไตรฟอสเฟตนะครับ ประการต่อไปก็เป็นการควบคุมการตายของเซลล์ที่เรียกว่า Apoptosis ต่อไปก็เป็นการควบคุมการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเซลล์ หากไมโตคอนเดรียทำงานผิดปกติเซลล์จะเสียสมดุล และนำไปสู่การกลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด ทางออก การเสริมสร้างไมโตคอนเดรีย ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Mitochondria Biogenesis การเสริมสร้างไมโตคอนเดรียใหม่ คือกระบวนการที่ร่างกายสร้างไมโตคอนเดรียใหม่ เพื่อทดแทนของเก่า และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเซลล์ งานวิจัยพบว่ากระบวนการนี้ช่วยป้องกันการเกิดโรคเรื้อรัง รวมถึงโรคมะเร็งได้ เลสเวอราทอลที่สกัดจากมัลเบอรี่ ตัวช่วยสำคัญในการฟื้นฟูไมโตคอนเดรีย เลสเวอราทอล เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่พบในมัลเบอรี่มีคุณสมบัติเด่นคือกระตุ้น SIRT1 ซึ่งเป็นยีนโปรตีนที่มีการควบคุมการสร้างไมโตคอนเดรีย การเปิดสวิตช์ PGC1 alpha ตัวควบคุมหลักของไมโตคอนเดรีย Biogenesis ลดการอักเสบและ ต้านอนุมูลอิสระ สองปัจจัยที่เร่งให้ไมโตคอนเดรียเสื่อมลง สรุปทำไมการเสริมสร้างไมโตคอนเดรียด้วยเลสเวอราทอลที่สกัดจากมัลเบอรี่จึงเป็น วิธีป้องกันมะเร็งที่ถูกต้อง ประการแรกก็คือเน้นที่ต้นเหตุ การเกิดมะเร็งคือภาวะไมโตคอนเดรียเสื่อม ประการที่ 2 คือกระตุ้นให้ร่างกายฟื้นฟูเซลล์ และสร้างพลังงานอย่างสมดุล ประการที่ 3 ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันภายในระดับเซลล์ ประการที่ 4 ปลอดภัย เพราะเป็นสารที่มาจากธรรมชาติ สุขภาพที่ดีไม่ได้เริ่มต้นที่การรักษา แต่มาจากการฟื้นฟูระดับเซลล์ เลโซที่สกัดจากมัลเบอรี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะช่วยคุณดูแลไมโตคอนเดรียให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ตั้งแต่ต้นทาง